ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมนะฮะในของวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับผมมาสมัคร เว็บไซต์นะครับผมหรือก็คือเว็บไซต์เทรด เหรียญคริปโตนะครับผมถ้าเราสมัครเสร็จเราก็จะได้รับ เงินมูลค่า 80 กว่าบาทนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะมาบอกวิธีในการสมัครนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นของเว็บไซต์อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมแค่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับผมแค่ทำการแชร์แค่นี้เราก็สามารถทำการ รับ 80 บาทได้แล้วนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปในของการสมัครได้เลยนะครับผมนะฮะ ก็โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาในของเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นของเว็บไซต์ในการเทรดเหรียญคริปโตนะครับผมก็จะเป็นของเว็บหรือว่าแอปก็ได้นะครับผมสามารถโหลดแอปได้จากใน Play Store เลยก็ได้นะครับผมหรือจะมาสมัครหรือว่าจะมาสมัครในของเว็บไซต์ก็ได้นะครับผมเนาะถ้าใครที่ จะสมัครเพื่อทำการรับเงินมูลค่า 80 กว่าบาท ก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปผมมาสมัครแล้วก็รับไป 80 กว่าบาทได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะแค่เราสมัครเท่านั้นเราก็สามารถได้รับ เงินมูลค่า 80 กว่าบาทแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปขั้นตอนในการสมัครแล้วก็ขั้นตอนในการยืนยันตัวตนหรือว่า KYC นะครับผมแล้วก็วิธีในการที่เราจะได้รับ 80 บาทด้วยนะครับผมว่าต้องทำกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้ทุกคนรับชมหรือว่าวิธีในการสมัครนี้ให้ เสร็จนะครับผมนะฮะก็โอเคเราไปในของขั้นตอนในการสมัครของเว็บไซต์ Bitazza นี้กันเลยนะครับผม ในของการสมัครของเว็บไซต์ Bitazza นี้นะครับผมก็ มีให้เรานะครับผมใส่อีเมลของเรานะครับผมนะช่องแรกก็จะเป็นของอีเมลนะครับผมให้เราใส่อีเมลเข้าไปนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของรหัสผ่านนะครับผมก็จะเป็นของ password นะครับผมนะก็ให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่เลยนะครับผมอย่าตั้งรหัสผ่านเหมือน อีเมลของเรานะครับผมก็ให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่เลยนะครับผม2อันนี้ก็ตั้งรหัสผ่านเหมือนกันเลยนะครับผมนะเราก็ตั้งเหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นของภาษานะครับผมก็ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษหรือว่ายังไงก็ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปมันก็จะมีของอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับผมก็ให้เราเลือกเป็นภาษาไทย พอเสร็จแล้วก็ให้เรากดไปที่ลงทะเบียนนะครับผมนะกดไปที่ลงทะเบียนเดี๋ยวเราไปในของหน้าถัดไปกันเลยนะครับผมแล้วก็มาสมัครไปพร้อมกันเลยนะครับผมนะฮะโอเค ก็โอเคนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการสมัครหรือว่าลงทะเบียนของเว็บไซต์ Bitazza ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็เราก็จะมาในของหน้านี้นะครับผมก็ตรงนี้ก็จะมีของภาษาอังกฤษนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ไทยนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้ไปอีกทีนึงนะครับผมเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นของหน้าเว็บไซต์ภาษาไทยนะครับผมนะฮะก็คือเขาจะให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน Play Store นะครับผมก็เลือกมาข้างล่างนี้นะครับผมนะ ก็ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ทำการดาวน์โหลดในของแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ กดลิงก์จากใต้คลิปของผมไปสมัครก็ได้ หรือว่าจะเอาลิงก์ของเพื่อนๆไปสมัครก็ได้นะครับผมนะฮะก็ถ้าใครสมัครเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเจอในของหน้านี้นะครับผมก็ให้เราไป กดดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดาวน์โหลดในของแอปพลิเคชันใน Play Store กันเลยนะครับผม ก็เรากดมาก็จะมีให้เราเลือกว่าใน ดาวน์โหลดในของ iOS หรือว่า Android นะครับผมก็ไปในของ Play Store แล้วกันนะครับผมใช้เป็น Android นะครับผมฮะ โอเคถ้ากดมาแล้วนะครับผมก็กดไปที่ติดตั้งเลยนะครับผมฮะ ก็รอให้ทำการติดตั้งเสร็จนะครับผมนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมรอให้ผมได้ทำการดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอไปในของขั้นตอนถัดไปกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผมพอเราได้ทำการโหลดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากดเปิดใช้งานก็ได้นะครับผมหรือว่าจะ ไปกดเข้าในของหน้า มือถือก็ได้นะครับผมโอเคถ้าเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมาในของหน้านี้กันเลยนะครับผมก็คือจะโผล่ของหน้า แอปBitazza นะครับผมในการเทรดเหรียญคริปโตนะครับผมซื้อเหรียญหรือว่าเอาไปทำการเหรียญเอาไปแลกเงินบาทได้นะครับผมเนาะโอเคก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคขอเปลี่ยนสีก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ให้เรากดไปตรงนี้กันเลยนะครับผมล็อกอินนะครับผมโอเคก็ให้เรากดเข้าไปเพื่อทำการล็อกอินเข้าในของหน้า เว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน Bitazza นะครับผมก็พอเรากดมาแล้วใช่ไหมครับผมก็ให้เรากดไปที่ ล็อกอินกันเลยนะครับผมก็ให้เรากดล็อกอินจากตรงนี้กันได้เลยนะครับผมนะฮะซึ่งของเว็บไซต์หรือว่าแอป Bitazza นี้นะครับผมก็ได้รับการยืนยันจากก.ล.ต.นะครับผมถูกกฎหมายแน่นอนนะครับผมนะก็ตรงนี้เลยนะครับผมก็ได้รับการยืนยันจากก.ล.ต.ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่ถูกกฎหมายเหมือนของ Bitkub หรือว่า Satangpo หรือว่า Zap .com นะครับผมนะก็เป็นเว็บไซต์ที่ถูกกฎหมายนะครับผมนะก็ไม่จำเป็นต้องกลัวว่าโดนโกงครับผมไม่โดนแน่นอนนะครับผมแค่เราสมัครเราก็สามารถได้รับ80 บาทแล้วนะครับผมนะโอเคก็ให้เรากดล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับผมนะก็กดเข้าไปนะครับผม แล้วให้เราใส่อีเมลนะครับผมใส่อีเมลที่เราได้ทำการสมัครเอาไว้ที่ตอนแรกที่ผมได้บอกไว้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านหรือว่า password ที่ได้บอกเอาไว้เหมือนกันเลยนะครับผมก็ให้เราใส่เข้าไปนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวขอใส่สักครู่นะครับผม พอเราได้ทำการใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ล็อกอินนะครับผมนะกดไปที่ล็อกอินกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมพอ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะครับผมนะพอถ้าเราได้ทำการสมัครไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมก็ให้เรานะครับผมไปยืนยันที่อีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเขาจะส่งอีเมลมาทำอีเมลของเรานะครับผมก็ให้เราไปยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะขึ้นมาเป็นของหน้าแบบนี้นะครับผมก็ให้เรากดไปที่ยืนยันแอปเขานะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับโอเค ก็พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีในของหน้าเว็บไซต์ก็จะโผล่มานะครับผมรอสักครู่นะครับผมรอมันโหลดก่อนนะครับผมนะฮะ ซึ่งในของแอป Bitazza นี้นะครับผมก็Bitazza นะครับผมก็กิจกรรมเขาจะหมดเขตในของเดือนมีนาคมนี้นะครับผมก็เป็นเดือนสุดท้ายเป็นเดือน มีนาคมก็วันที่31นะครับผมนะฮะก็จะหมดในของเดือนนี้นะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมก็ให้เรากดยืนยันไปนะครับผมซึ่งผมได้ทำการยืนยันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผมพอเราได้ทำการยืนยันจากอีเมลเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรากดเข้าสู่ระบบมานะครับผมก็จะมีให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับผมตั้งเป็นทั้งหมด6ตัวนะครับผมก็ให้เราตั้งรหัสผ่านเข้าไปนะครับผมส่วนเรื่องในการเข้าสู่ระบบก็อาจจะมีเรื่องการเข้าสู่ระบบไม่ค่อยได้นะครับผมก็คือมันอาจจะเบลอๆหรือว่ามันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ในของแอป Bitazza นี้นะครับผมในของเข้าสู่ระบบนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเราจะใส่รหัสถูกหรือว่าอีเมลถูกแต่เข้าไม่ได้ก็ให้เราใส่ไปหลาย ๆ ครั้งนะครับผมถึงจะเข้าได้นะครับผมนะซึ่งของผมก็เป็นเหมือนกันนะครับผมใส่ไปประมาณ 4-5 ครั้งกว่าจะเข้าได้นะครับผมเนาะโอเคก็ให้เราตั้งรหัส6ตัวกันเลยนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปในของหน้าถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวขอตั้งรหัสก่อนนะครับ พอเราได้ทำการตั้งเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีให้เราทำการตั้งสแกน ลายนิ้วมืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ให้เราตั้งเข้าไปนะครับผมฮะก็น่าจะของกดกันตรงนี้กันเลยนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผมฮะ ก็โอเคนะครับผมถ้าเราตั้งลายนิ้วมือเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับผมใครจะตั้งลาย ตั้งค่านะครับผมผ่านในของแอปพลิเคชันนี้ด้วยลายนิ้วมือก็ได้ หรือว่าใครจะไม่ตั้งก็ได้นะครับผมถ้าใครตั้งเสร็จแล้วก็จะมาโผล่ในของหน้านี้นะครับผมก็ให้เรากดไปที่ ตรงนี้เลยนะครับผมที่เขามีให้เรากดนะครับผมก็ตรงนี้กันเลยนะครับผมในทำในของมือถือนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคพอกดเข้ามาแล้วนะครับผมเขาจะมีให้เราเลือกว่าเราเป็นสัญชาติไทยหรือว่าสัญชาติอังกฤษหรือว่าสัญชาติอื่นก็สามารถเลือกได้นะครับผมซึ่งของเราเป็นสัญชาติไทยนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ไทยนะครับผมก็ให้เรากดไป โอเคนะครับผมก็จะมาโผล่ในตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีของข้อตกลงนะครับผมก็ให้เรา กดไปที่ข้าพเจ้ายอมรับนะครับผมแล้วก็กดไปที่ตกลงนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็พอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับผมเขาก็จะมีตัวอย่างในการถ่ายรูปมาให้เราทำนะครับผมว่ามันทำกันยังไงบ้างนะครับผมก็คือถ่ายรูปนำบัตรประชาชนนะครับผมถ้ามันไม่ชัดหรือว่ายังไงก็ให้เราถ่ายใหม่เนาะโอเค แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปในของขั้นตอนถัดไปกันเลยนะครับผมซึ่งถ่ายรูปเขาจะมีของปุ่มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมฮะโดยการกดปุ่มถ่ายรูปได้เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผมถ้าเราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาในของหน้านี้นะครับผมก็ให้เรากดไปที่ตกลงไปนะครับผมก็ให้เรากดตกลงเข้าไปเลยนะครับผมฮะ โอเค ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผมก็จะให้เราถ่ายรูปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ให้เรากดถ่ายไปเลย พอเราถ่ายรูปด้านหลังเสร็จแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ตกลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ทำการยืนยันในของเลเวล1นะครับผมก็ซึ่งเป็นเลเวล0นะครับผมแล้วก็ได้ทำการสมัครแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นของเลเวล1นะครับผมนะ พอเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาให้เราถ่ายรูปยืนยันตัวตนในการถ่ายหน้าตาของเรานะครับผมนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เขาบอกให้เราถ่ายนะครับผมนะก็ให้เรากดถ่ายไปเลยนะครับผมนะก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผม พอเราได้ทำการถ่ายรูปภาพของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ตกลงเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ ให้เรากดเข้าไปแล้วก็รอในของแอป เขาสแกนนะครับผมนะก็รอสักครู่นะครับผมเนาะโอเคพอสแกนเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีให้เราใส่ชื่อนะครับผมใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับผมแล้วก็ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็นามสกุลภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมนะเสร็จแล้วก็จะมีของเลขบัตรประชาชน13หลักนะครับผมก็ให้เราใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็ให้เราใส่ ตรงนี้ก็จะเป็นของเลข หลังบัตรประชาชนนะครับผมที่ตรงนี้จะเป็นเลขหลังบัตรประชาชนนะครับผมนะ ก็จะมีอย่างเช่นว่าเราจะมีตัว J หรือว่าตัว K ประมาณนี้เนาะหรือว่า JT อะไรประมาณนี้ก็หลังบัตรประชาชนนะครับผมก็ให้เราใส่เข้าไปเลยนะครับผมนะ ก็พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นของการใส่วันเกิดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของใส่เพศนะครับผมว่าเราเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงนะครับผมก็ให้เราเลือกตามที่เรา เป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมฮะโอเค <laughs> พอเสร็จแล้วนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นของที่อยู่นะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นของที่อยู่นะครับผมตามทะเบียนบ้านเลยนะครับผมให้เราใส่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับผมนะพอใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นของการใส่ แขวงหรือว่าอำเภอนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ตำบลนะครับผมอะแล้วก็หรือว่า อำเภอนะครับผมแล้วก็จังหวัดนะครับผมเสร็จแล้วก็เป็นของรหัสไปรษณีย์นะครับผมก็ให้เราใส่เข้าไปเลยนะครับผมนะ พอใส่เสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นของถ้าเราเป็นที่อยู่ของปัจจุบันก็ให้เราเลือกใช้เป็นที่อยู่ในบัตรประชาชนเลยนะครับผมก็จะเป็นของข้างบนเลยนะครับผม ก็ถ้าเราอยู่ที่อยู่ปัจจุบันเป็นที่อื่นก็ให้เรากรอกใหม่ก็ได้นะครับผมแต่ว่า ถ้าเราอยู่ที่อยู่ตามปัจจุบันก็เหมือนที่บ้านเลยก็ให้เรากดไปที่ ฉันอยู่ที่ ฉันใช้ที่อยู่ในบัตรประชาชนนะครับผมก็กดตรงนี้ไปได้นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมพอเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ถัดไปกันได้เลยนะครับผมนะฮะ ก็โอเคนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมบอกตรงนี้ไปนะครับผมถ้าเรากรอกเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีให้เราใส่เบอร์โทรนะครับผมทางการติดต่อเนาะที่เรามีปัญหาเขาจะสามารถติดต่อให้เราได้นะครับผมแล้วก็สถานะนะครับผมนะ ส่วนคู่สมรสนี้ไม่จำเป็นต้อง ระบุก็ได้นะครับผมนะให้เรากดไปที่ถัดไปกันเลยถ้าเรากรอกเสร็จแล้วนะครับผมเนาะ พอเราได้ทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นของ การถามแบบ ไม่ใช่ดิการถามแบบสอบถามหรือว่าถาม ข้อมูลของเราไปเล็กๆน้อยๆเพื่อทำการเก็บข้อมูลนะครับผมเผื่อมีปัญหาอะไรเขาจะสามารถ แจ้งให้เราทราบได้นะครับผมเนาะก็ให้เราทำการกรอกข้อมูลตามนี้เลยนะครับผมว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างก็ให้เรากรอกเข้าไปนะครับผมอย่างเช่นระดับการศึกษานะครับผมแล้วก็อาชีพนะ แล้วก็ที่อยู่ในการทำงานประเภทธุรกิจหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ให้เรากรอกเข้าไปนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมก็ให้เราเลือกเข้าไปนะครับส่วนข้อมูลด้านการเงินก็ให้เราระบุนะครับผมว่า รายเดือนได้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ทรัพย์สินรวมก็คือเป็นเงินเก็บของเรานะครับผมพอเสร็จแล้วก็ให้เรากดไปที่ถัดไปกันได้เลยนะครับผมนะฮะก็ตรงนี้ก็จะไม่ยากนะครับผม พอเราได้ทำการกรอบหรือว่าตอบแบบสอบถามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาในของหน้านี้อีกหน้าหนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็นของ การทดสอบความเหมาะสมนะครับผมว่าเราเคยตรงนี้ก็จะเป็นของว่าเราเคยใช้เงินดิจิตอลไหมนะครับผมก็คือเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีให้ความแตกต่างกันให้เรานะครับผมว่าเราเคยใช้ไหมแล้วก็ให้เราเลือกไปนะครับผมนะซึ่งของผมนะครับผมก็ให้เราเลือกไปเลยนะครับผมฮะ ก็ให้เราเลือกไปเลยนะครับผมว่าเราควรเราใช้หรือไม่ใช้ยังไงก็ให้เราต่อไปพอเราได้ทำการ เลือกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะมีให้เรานะครับผมทำการใส่ชื่อนามสกุลของเรานะครับผมเพื่อทำการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ให้เรากรอกเข้าไปเลยนะครับผมนะฮะโอเค พอเราได้ทำการกรอกชื่อแล้วก็นามสกุลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ถัดไปนะครับผมก็จะมาเจอในของหน้านี้นะครับผมก็ให้เราเลือกต่อไปนะครับผมว่า ตอบแบบสอบถามไปนะครับผมเขาบอกว่าถ้าเป็นพลเมืองอเมริกันใช่หรือไม่นะครับผมซึ่งเราไม่ใช่นะครับผมเราก็บอกว่าไม่นะครับผมแล้วท่านเป็นผู้ถือบัตร ประจำตัวผู้มีที่อยู่ถาวรถูกต้องตามกฎหมายในหรือไม่ ก็ในสหรัฐอเมริกานะครับผมก็เราไม่ใช่นะครับผมนะฮะแล้วก็ข้อที่3นะครับผมถ้ามีสถานะเป็นผู้ที่ ผู้มีถิ่นที่อยู่ในที่อยู่สหรัฐเพื่อวัตถุประสงค์ก็คืออันนี้คือเราไม่ได้อยู่ในสหรัฐนะครับผมนะอันนี้ก็ให้ตอบไม่เลยนะครับผมเขาจะบอกว่าที่อยู่ในของ สหรัฐอเมริกานะครับผมฮะก็เราไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับผมฮะ โอเคอันนี้เบอร์โทรนะครับผมก็ไม่เกี่ยวกับเรานะครับผมอันนี้ ถ้ามีคำสั่งทำรายการโอนเงินโดยประจำอัตโนมัติบัญชีฝาก ยกบัญชีโอเคไม่มีนะครับผมอะบัญชีในสหรัฐอเมริกาเราก็ไม่มีนะครับผมนะ อันนี้เราก็ไม่มีนะครับผมเราก็บอกว่าไม่เข้าไปนะครับผมอะ โอเคแล้วก็มาเลื่อนมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ให้เรากดไปที่ข้าพเจ้ายินยอมนะครับผมทางข้อตกลงนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ตกลงกันเลยนะครับผม กดเข้าไปนะครับผมอะแล้วก็ให้เรากดไปที่ตกลงนะครับผม โอเคให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผมอะ เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมาในของหน้านี้กันเลยนะครับผมเขาก็จะมีให้เรานะครับผมว่า สถานะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็คือเป็นเชษหรือว่าสถานะที่อยู่ประมาณนี้นะครับผมเขาก็จะระบุมาให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมนะ ถ้าเราดูแล้วมันไม่ถูกต้องยังไงเราก็สามารถย้อนกลับไปได้นะครับผมถ้าเราโอเคแล้วก็กดไปที่ยินยอมนะครับผมก็ให้เรากดไปนะครับผมอะ โอเคนะครับผมก็จะมาในของในหน้านี้กันเลยนะครับผมซึ่งหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นของประวัติของเราเลยนะครับผมว่าข้อมูลที่เราได้ทำการกรอกไปมันถูกต้องหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ถูกต้องก็สามารถกดย้อนกลับไปได้นะครับผมนะฮะ ในของหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นการข้อมูลที่เราได้ทำการกรอกไว้นะครับผมถ้าไม่ถูกต้องยังไงก็สามารถกดกลับเข้าไปได้เลยนะครับผมก็คือเลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับผมแล้วก็ให้เรากดไปที่ กลับไปแก้ไขได้นะครับผมแต่ถ้าว่าข้อมูลของเราถูกต้องนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ ตกลงนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะ ถ้าเราได้ทำการยืนยันเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาโผล่ในของหน้านี้กันเลยนะครับผมก็ ดำเนินการยืนยันตัวตนของคุณนะครับผมแล้วก็ขณะนี้กำลังดำเนินการใบสมัครของคุณกรุณาตรวจสอบสถานะยืนยันอันดับของคุณอีก 24 ชั่วโมงนะครับผมก็รอให้ทำของแอป Bitazza หรือว่าทำแอดมินเขาได้ทำการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะถ้ายืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับผมเราก็สามารถมา รับเหรียญได้เลยนะครับผมหรือว่ารับเงินมูลค่า80 กว่าบาทได้เลยนะครับผมนะวิธีในการสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมเราก็มาในของขั้นตอนในการได้รับประมาณ 80 กว่าบาทหรือก็คือจำนวน 20 BTZ นะครับผมนะก็ 1 BTZ เท่ากับมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 3 บาท.3 สตางค์นะครับผมก็ตีประมาณอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าบาทนี่แหละนะครับผมนะวิธีที่เราจะสามารถรับได้นะครับผมก็ให้เรากดมาตรงที่BTZ นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงที่ผมขีดไว้เลยนะครับผมก็จะมาโผล่ในของหน้านี้กันเลยนะครับผมก็คือแชร์นะครับผมนะ แล้วก็ให้เรากดไปที่เปิดตรงนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันเลยนะครับผมก็ให้เรากดเปิดเข้าไปนะครับผมฮะ โอเคนะครับผมถ้าเรากดเปิดแล้วนะครับผมก็ให้เรากดแชร์เลยนะครับผมนะก็ให้เรากดแชร์เข้าไป ถ้าเรากดแชร์เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมาในของหน้าเว็บไซต์นะครับผมก็เราสามารถกดแชร์ไปได้ ในของ Facebook หรือว่า Instagram หรือว่า Twitter ได้เลยนะครับผมเขาจะมีให้เรากดลิงก์แชร์นะครับผมก็ลิงก์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็คือจะมีของการแชร์ไปในของ Facebook ก็ได้นะครับผมนะหรือจะคัดลอกลิงก์ไปก็ได้นะครับผมซึ่งจะมีให้เราแชร์ไปที่ Facebook แล้วก็ จะมีลิงก์ของเรานะครับผมก็ให้เรากดคัดลอกไปได้นะครับผมก็กดคัดลอกจากตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะ ก็คือถ้าเราแชร์หรือว่าเราก็สามารถได้รับสูงสุด 20 BTZ จากการแชร์นะครับผมถ้าเราได้รับประมาณนี้ก็ตีมูลค่าประมาณ 80 กว่าบาทนะครับผมฮะเท่ากับว่า1 BTC BTZ นะครับผม1 BTZ นะครับผมมีมูลค่าประมาณ 3 บาทนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมนะก็วิธีในการสมัครก็มีประมาณแค่นี้ก็เลยนะครับผมใครที่สนใจยังไงเรื่องในการเทรดเหรียญคริปโตก็สามารถมาสมัครในของแอป Bitazza ได้เลยนะครับผมวิธีในการสมัครก็สมัครตามที่ผมได้บอกเอาไว้เลยนะครับผมวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราเข้าข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ